สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดู ในบทที่ 5 บทที่ 5 จะเป็นเรื่องของคำเทศนาบนภูเขา ซึ่ง ในตรงนี้ พระเยซูเน้นมาก ก็คือการ สั่งสอนอบรมแก่เหล่าสาวก แต่ว่าก็มีประชาชน มานั่งฟังอย่างมากมาย เป้าหมายการเทศนาบนภูเขานี้ก็เพื่อเหล่าสาวกเพื่อจะได้สร้างค่านิยมบนแผ่นดินของพระเจ้าอุปนิสัยใหม่บนแผ่นดินพระเจ้า ก่อนที่เหล่าสาวกนั้นจะออกไปปฏิบัติ รับใช้พระบิดาเขาต้องถูกปลูกฝังค่านิยมใหม่หลักข้อเชื่อใหม่ ที่แตกต่างกับฟาริสีที่เคยสอนหรือ การปลูกฝัง จริยธรรมใหม่ที่สูงขึ้นคือจริยธรรมของพระเยซูคริสต์จะสูงกว่าจริยธรรมของพวกเหล่าฟาริสี และตั้งแต่นี้ไปนะครับบทที่ 5 6 7 จะพูดถึงเรื่องของ อุปนิสัยและค่านิยมบนแผ่นดินของพระเจ้าใหม่ของพระเยซูคริสต์ จะเป็นการปูทาง ลักษณะนิสัยใหม่ให้แก่เราผู้ที่เป็นสาวกและผู้ที่เชื่อพระเยซูเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันในค่านิยมใหม่ของพระคริสต์ที่จะนำให้กับเขา ในบทที่ 5 ข้อที่ 1 เริ่มบอกว่าเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นฝูงชนมากมายก็เสด็จขึ้นบนเนินเขาและประทับนั่งเหล่าสาวกของพระองค์ก็พากันมาหาพระองค์แล้วพระองค์ทรงเริ่มต้นสั่งสอนพวกเขา ในตรงนี้ การเทศนาบนภูเขานี้นะครับเปรียบเสมือนกับการปราศัย ครั้งแรกของกษัตริย์เอาละผมจะใช้ ประยุกต์ให้กับเราก็คือ เป็นการเหมือนกับประกาศกฤษฎีกาแรกขององค์กษัตริย์องค์ใหม่นะ แต่เป็นกษัตริย์ที่อยู่บน ผืนแผ่นดินที่นั่งกับ ประชาชน ก็เหมือนกับว่า เมื่อกษัตริย์องค์ใหม่เนี่ย ได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ปุ๊บกษัตริย์องค์ใหม่ก็จะมีการประกาศ กล่าวคำปราศัย ให้กับประชาชนนะ แต่กษัตริย์องค์นี้ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ครอบครองแผ่นดินของ จิตใจของมวลมนุษย์ พระองค์ก็เริ่มประกาศปราศัย ในฐานะกษัตริย์ ในแผ่นดินพระเจ้า และตรงนี้เองพระองค์ก็ ต้องการให้คำสั่งสอนอันยิ่งใหญ่นี้ที่จะ มีอิทธิพล ต่อเหล่าสาวก ซึ่งแตกต่างกับคำสอนศีลธรรมของ พวก ผู้นำศาสนาที่ เคร่งครัดขนบธรรมเนียมประเพณี และในคำเทศนานี้ พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ได้ทรง นำ วิถีชีวิตของแผ่นดินของพระเจ้ามาไว้ในโลกนี้ผ่านจิตใจของประชาชนและสาวกที่มานั่งฟังอยู่ พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ก็ไปที่เนินเขา ทำไมต้องไปที่เนินเขาก็เพราะว่า เนินเขานี้เป็นเนินเขาเตี้ยๆตรงมุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลกาลิลีไม่ไกลจากเมืองคาเปอรนาอุม พระเยซู ได้ทรงประกาศบัญญัติใหม่ เช่นเดียวกับบัญญัติเดิมตรงนี้นะครับ ประโยคนี้จะอธิบาย เมื่อโมเสสเนี่ยตั้งประเทศ นำอิสราเอลออกจากอียิปต์โมเสสไปรับบัญญัติจากพระเจ้าเลยเพื่อ อิสราเอลจะได้มีกฎหมายเอาละเมื่อพระเยซูมาตั้งประเทศของพระองค์คือแผ่นดินพระเจ้าใหม่พระองค์จึงประกาศกฎหมายใหม่ ให้กับ เหล่าประชากรของพระองค์ในยุคแห่งพันธสัญญาใหม่นี้ การประกาศ ให้ประชาชนของพระองค์ มีกฎบัญญัติกฎหมายใหม่ในการดำเนินชีวิตเหมือนกับพระองค์ ก็อยากจะ หนุนใจว่า ขอให้เราทั้งหลายนะครับ ที่จะให้ความสำคัญกับกฎหมายใหม่บนแผ่นดินของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 5 6 7 ที่จะอธิบายดังต่อไปนี้ และกฎหมายใหม่นี้ มีไว้เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างอุปนิสัยใหม่ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ ให้กับเหล่าสาวกเพื่อพัฒนาด้านจิตวิญญาณนี่สำคัญนะครับ คำสั่งสอนในโลกนี้ จะพัฒนาด้านนิสัยและความคิดคือจิตใจ แต่คำปราศัยคำสั่งสอนในบัญญัติใหม่พระเยซูนั้นจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาด้านจิตวิญญาณ เอาเรามาดูอุปนิสัยที่1นะครับอยู่ใน มัทธิวบทที่5ข้อที่3บอกว่า ความสุข มีแก่ผู้ที่สำนึก ตนว่าขัดสนฝ่าย จิตวิญญาณเพราะอาณาจักรสวรรค์จะเป็นของเขา พระเยซูบอกว่า คนที่ จะพบความสุขอย่างลึกซึ้ง จากพระเจ้านั้น ต้องสำนึกตนอยู่เสมอตระหนักอยู่เสมอว่าตัวเองนั้นเป็นคนยากจนฝ่ายจิตวิญญาณหรืออีกความหมายหนึ่งนะครับ คำว่ายากจนฝ่ายวิญญาณไม่ได้หมายความว่า แค่ถ่อมตัวถ่อมใจ แต่ยังได้บ่งชี้ถึงวิญญาณ ส่วนที่ลึกที่สุดในชีวิต ที่ต้องว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง ไม่ยึดถือสิ่งเก่าๆและต้องสลัดสิ่งเก่าออกทิ้งไปเพื่อจะต้อนรับสิ่งใหม่ในอาณาจักร ของพระเจ้า ดังนั้นความสุข จะมีแก่คนที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ขัดสนคือว่างเปล่า หิวกระหาย ไม่อยากได้สิ่งเก่าแล้วอยากได้สิ่งใหม่เพราะทำไมครับ เพราะตรงนี้พระเยซูเนี่ยมาสอนค่านิยมใหม่ พระเยซูบอกว่าต้องทิ้งสิ่งเก่าที่พวกฟาริสีสอนทิ้งให้หมดเลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหิวกระหายต้องการสิ่งใหม่ เพราะว่าพวกฟาริสีก็มาปลูกฝังล่วงหน้าก่อนพระเยซูเนี่ยประมาณ400ปีนะครับ เอาคำสอนวัฒนธรรมบรรพบุรุษมาปลูกฝังพวกเขาพระเยซูจึงบอกว่าไม่ได้ ท่านต้องมีความปรารถนา ที่จะทิ้งสิ่งเก่าของพวกฟาริสีแต่รับสิ่งใหม่จากพระเจ้าต้องหิวกระหายต้องปรารถนาจริงๆถ้าไม่ปรารถนาก็ไม่ทิ้งสิ่งเก่า ถ้าปรารถนาก็ต้องทิ้งสิ่งเก่าแล้วก็รับสิ่งใหม่ เพื่อทำไมครับเพื่อเขาจะได้มี ความสุข คือความสุขในภาษากรีกเนี่ยมีความหมายมากกว่ามีความสุขเพราะเป็นความสุข ที่เป็นอารมณ์ มักจะเน้นสถานการณ์ภายนอก แต่ความสุขของพระเยซูนั้นเป็นความผาสุกสูงสุดมีความชื่นชมยินดีฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นลักษณะเด่นของผู้ที่มี แผ่นดินของพระเจ้าและความรอดเข้ามาในชีวิต แต่เขาต้อง รู้สึกว่าตัวเองนั้นหิวกระหายว่างเปล่าขัดสน ไม่เย่อหยิ่ง ไม่รู้สึกว่าตัวเองเต็มแล้วมีแล้ว แต่เขาจะต้อง มีความรู้สึกว่า ถ้าปราศจากแผ่นดินใหม่ของพระเจ้า เขาก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปได้ ดังนั้นนิสัยแรกอุปนิสัยแรกอยากจะหนุนใจในวันนี้นะครับ ท่านต้อง ปรารถนา ความสุข ความสงบใหม่ ที่พระเจ้าให้ไม่เหมือนโลกให้ ท่านจำเป็นมากที่ต้องทิ้งสิ่งเก่า ค่านิยมความคิดวิถีเก่าๆ เอาทิ้งไป แต่ ต้องทำตัวให้ว่างเปล่าพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ เรียนรู้ เพื่อจะรับการค้ำจุนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เข้าใจแผ่นดินใหม่ของพระเจ้าในชีวิตนะครับ นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่าความหิวกระหาย ดังพระเยซูบอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นของผู้ที่แสวงหาด้วยใจร้อนรน เอาสิ่งเก่าออกไปเอาแผ่นดินใหม่เข้ามานะครับมัทธิวบทที่5ข้อที่4ก็บอกว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่โศกเศร้าเพราะเขาจะได้รับการปลอบประโลม ตัวนี้ถามว่า โศกเศร้าเรื่องอะไรอ่ะ พระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตโศกเศร้าหรือ เราถึงจะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าไม่ใช่นะครับคำว่าโศกเศร้าในที่นี้ก็คือ เป็นคนที่รู้สึกว่าเมื่อทำบาปแล้ว รู้สึกเสียใจ คือเป็นคนที่ ไวต่อการกลับใจใหม่ เป็นคนที่ ไม่แข็งกระด้าง ปกปิดความบาป ของตนเอง เป็นคนที่ รู้ว่า เขา ได้กระทำผิดต่อพระเจ้าเหมือนกับดาวิดเมื่อนาธานบอกว่าดาวิด ท่านได้ไปล่วงประเวณีแล้วก็ สังหารสามีของนางบัตเชบา ดาวิดก็ เสียใจทันที เนี่ยตรงนี้แหละ ซึ่ง ตัวของดาวิดเองก็มีประสบการณ์ของการ ปลอบประโลมหรือการหนุนใจที่มาจากพระเจ้า ในข้อความตรงนี้นะครับเป็นการแสดงถึงสภาวะของผู้ที่ ปรารถนา ที่จะดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ดำเนินชีวิต ที่ ไม่มีสิ่งใด ขัดขวาง มรดกและพระพรที่มาจากพระเจ้า การรู้สึกโศกเศร้าการรู้สึก ไวต่อการสำนึกผิด การที่รู้สึกว่า ตัวเราเองนั้น เป็นผู้ที่ ต้องการความโปรดปราน การปลอบประโลมที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นอุปสรรคที่ใหญ่มากของคนที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองโศกเศร้าฝ่ายวิญญาณก็คือ คนที่ มีความเย่อหยิ่งและ ไม่ยอมรับผิด ต่อหน้าพระเจ้า เขาจะไม่มีประสบการณ์ในการปลอบประโลมใจแล้วก็เล้าโลมจากพระเจ้านะครับ เอาพูดง่ายๆว่า ถ้าเขารู้สึกว่า เขาทำผิดเขาเสียใจเขากลับใจ พระเจ้าก็จะปลอบประโลมใจเขาแต่เขาดื้อกระด้างไม่ยอมกลับใจเขาจะไม่ได้รับการปลอบประโลม นี่คือตัวอย่างของกษัตริย์ซาอูลนะครับก็ได้ไปถวายเครื่องบูชาโดยที่ไม่ใช่หน้าที่เขาเลยนะ แล้วปรากฏว่าซามูเอลว่าท่านทำ หน้าที่แทนข้าพเจ้าได้อย่างไรคนที่ถวายเครื่องบูชาต้องเป็นผู้เผยวจนะ ผู้วินิจฉัยแทนที่ซาอูลจะรู้สึกข้าพเจ้าผิดไปแล้วนะครับเอ้าก็คุณมาช้าเอง <laughs> เขาเถียงซามูเอลนะเอาก็คุณมาช้าทำไมผมก็ถวายเองสิมันไม่มีความรู้สึกโศกเศร้าเลยนะครับมันต่างกับดาวิด คือรู้ไหมครับว่าบาปซาอูลเนี่ยเล็กน้อยมาก แต่ถูกลงโทษใหญ่นะ บาปดาวิดเนี่ยใหญ่มาก แต่ถูกลงโทษน้อยเข้าใจไหมครับ เพราะว่าดาวิดเนี่ยแกไปฆ่าไป วางแผนฆ่า สามีของนางบาเชบา นาธานมาตำหนินะครับว่าพระองค์เนี่ย ทำไม ทำบาปชั่วแบบนี้ดาวิดโอ้โหข้าพเจ้าผิดไปแล้วนะครับคุกเข่าลงเสียใจอดอาหารนะพระเจ้าก็ปลอบประโลมใจยกโทษให้นะ แต่ซาอูลบาปเล็กเล็กกว่าดาวิดคนละเรื่องเลยนะครับ คือ ไปถวายเครื่องบูชาเองเนี่ย เพราะว่าซามูเอลมาช้านะครับ แต่แกเถียงเอาคุณมาช้าทำไม ผมก็ถวายเองเนี่ยผมจะไปรบแล้วตรงนี้พระเจ้าเลยปลดซาอูลออกจากการเป็นกษัตริย์เลยนะครับเลยไปเลือกดาวิดเนี่ย ดังนั้นคนที่ ยอมรับผิดกับใจใหม่ มักจะได้รับการให้อภัยแล้วก็ปลอบประโลมใจจากพระเจ้านะครับ แต่คนที่มีใจแข็งกระด้างเนี่ยก็ไม่มีทางมีประสบการณ์นี้ อันนี้ก็เป็นการหนุนใจเราอีก เรื่องหนึ่งนะครับว่า ไวในการกลับใจนะ เป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆเลยนะครับ การไวในการกลับใจใหม่นี้ มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะ มองเห็นพระเจ้าได้ไวขึ้นเหมือนกับว่าพระเจ้ายกโทษให้นะครับเมื่อเราสารภาพบาปกลับใจใช่ไหมครับ สิทธิอันชอบธรรมพระพรของพระเจ้าที่ได้รับก็ได้รับ เราก็จะได้คืนดีกับพระเจ้าและพระเจ้านะครับ ก็ทรงโปรดมีความเมตตาแก่ผู้ที่ถ่อมใจพระองค์ก็จะเล้าโลมจิตใจเอาเลือกเอานะครับเลือกที่จะแข็งกระด้างไม่กลับใจเนี่ย ก็เสียสิทธิฝ่ายวิญญาณพระพรแล้วก็พระเจ้าก็ไม่เล้าโลมใจ ในตรงนี้กำลังจะสอนว่า หากเรา เสียใจกับ ความอ่อนแอของเรา เรารู้สึกดำเนินชีวิตไม่ได้มาตรฐานของพระเจ้า เรารู้สึกว่า เรามีความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานในจิตวิญญาณต่อความบาป การผิดศีลธรรม การกระทำที่ ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เรารู้สึกว่าเราต้องการพึ่งพระคุณของพระเจ้า เมื่อเราสารภาพบาปเรารู้สึกว่าเราขาดความชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าหรือความ ดีไม่สามารถยืนต่อหน้าพระเจ้าได้ จุดนั้นแหละคือจุดที่พระเจ้าจะปลอบประโลมใจและก็ยอมรับเรา และพระองค์ก็จะประทานความชื่นชมยินดีผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเล้าโลมจิตใจของเรา ด้วยเหตุนี้เอง การยอมจำนนหรือว่าการยอมรับความอ่อนแอนั้นพระเจ้าจะไม่ดูถูกพระเจ้าจะเล้าโลมใจเราอีกต่างหาก นี่คือนิสัยที่สองนะครับกลับใจใหม่เป็นนิสัย ยอมรับการให้อภัยที่มาจากพระเจ้า ดีกว่าเย่อหยิ่ง เราจะเห็นคนสองคนนะครับ คนแรกคือเปโตรเปโตรก็ได้ ทิ้งพระเยซูไปบอกว่าไม่รู้จักพระเยซูสุดท้ายเปโตรก็มาเสียใจนะครับ พระองค์ก็ทรง มองหน้าเปโตรนะครับว่าเปโตรท่านปฏิเสธเรา3ครั้งแล้วไม่ผิดกับยูดาสยูดาสขายพระเยซูนะครับแต่ว่าไม่รู้สึกโศกเศร้า แล้วก็กลับใจเพราะยูดาสรู้สึก เสียใจนะครับก็ไปพึ่งความชอบธรรมของตัวเองคือฆ่าตัวตายเห็นความแตกต่างระหว่าง ซาอูลกับดาวิดเปโตรกับยูดาส แล้วเราก็จะได้เห็นบทเรียนของการกลับใจใหม่และกลับมาหาพระเจ้ากลับใจใหม่หันมาหาพระเจ้านะครับไม่ใช่กลับใจใหม่แล้วนะครับแล้วก็ห่างจากพระเจ้าอันนั้นไม่ได้เรียกว่าความโศกเศร้าที่แท้จริงและจะไม่ได้รับการปลอบประโลม ต่อไปอุปนิสัยที่3ก็อยู่ในมัทธิวบทที่5ข้อที่5บอกว่า ความสุขจงมีแก่ผู้ที่ถ่อมสุภาพเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก อันนี้ก็บอกชัดเจนแล้วใครเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนสุภาพเรียบร้อยแผ่นดินโลกคือคนในโลกนี้ ก็จะเอ็นดูเมตตาสงสารเป็นธรรมดานะครับพี่น้อง คนในโลกนี้ รวมถึงกระทั่งเราหรือใครก็ช่างที่เขา อ่อนโยนสุภาพต่อเราเราก็เอ็นดูเมตตาสงสารแต่ใครขี้คุยเย่อหยิ่งเอาแต่ติ เอาแต่บ่นแล้วก็ ทำตัวนะครับเหนือกว่าผู้อื่นเนี่ยไม่มีความ ถ่อมสุภาพขี้คุย แผ่นดินโลกก็ไม่ยอมรับเขานะครับเขาเรียกว่าหมั่นไส้ ดังนั้น พระเยซูกำลังจะสอนเราว่า ถ้าหากว่าเราจะดำเนินชีวิตในโลกนี้และรับ ผลดี ของแผ่นดินโลก ในสังคมคนรอบข้างเราก็ต้องเป็นคนที่ถ่อมสุภาพ คำว่าถ่อมสุภาพในตรงนี้คือความอ่อนโยนแต่ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ เป็นคนที่ สามารถที่จะ รับคำสอนได้ มีท่าที ในการรักพี่น้อง มีความเข้าใจผู้อื่น มีความ เมตตา ปาณีเอาใจเขามาใส่ใจเรา และ มีท่าที ที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นทั้งต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์ ความถ่อมใจแบบนี้ความอ่อนโยนแบบนี้ เขาจะรับแผ่นดินโลกเป็นมรดกก็คือว่าคนในโลกนี้ก็จะรักเอ็นดูเขาและเขาก็จะรับแผ่นดินของพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์เจ้าจะสามารถปกครองในจิตใจของเขาได้ ดังนั้นคนที่อ่อนโยนอ่อนสุภาพ ก็จะ เป็นที่รักของพระเจ้าไม่พอนะครับก็เป็นที่รักของ คนในโลกนี้ด้วย ก็จึงหนุนใจว่า ขอให้เราทั้งหลาย ที่จะเป็นคนที่ ไม่ต่อต้านน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ต่อต้าน ราคีของโลกนี้ เต็มใจ ที่จะร่วมทนทุกข์กับพระเยซู อ่อนโยนยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่จะ ขืน และฝืนต่อ ค่านิยมของโลกนี้แต่จะอ่อนโอนตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า คำว่าอ่อนสุภาพยังรวมไปถึงนะครับว่าพระเจ้าให้เกิดอะไรเราก็จะยอมจำนนต่อสิ่งนั้น จะไม่ ขัดขืนน้ำพระทัยของพระเจ้า นี่แหละ เขาก็จะ ได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกเพราะว่าน้ำพระทัยและแผนการของพระเจ้าก็จะสำเร็จในชีวิตของคนคนนั้น วันนี้จึงจะหนุนใจนะครับ การอ่อนโยนไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่อ่อนแอ แต่การสุภาพอ่อนโยนนั้นแสดงถึงความถ่อมใจการยอมจำนนต่อพระเจ้า การที่จะ หันมาหลบลี้ภัย ในวิถีทางของพระเจ้า คนเหล่านี้นะครับ ก็จะ เป็นคนที่ไม่ก้าวร้าว เป็นคนที่ ยอมจำนนต่อวิถีที่พระเจ้าประทานให้และส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะสำเร็จเช่น โยเซฟนี่ยอมจำนนนะครับถูกพี่ขายถูกภรรยาเจ้านายใส่ร้ายไปอยู่ในคุกถูกลืมเขายอมจำนนยอมอ่อนสุภาพไม่ต่อต้านไม่ด่าพระเจ้าไม่ว่าใครทั้งสิ้น ยอมจำนนสุดท้ายเขาก็รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกก็คือเป็นรองกษัตริย์ของอียิปต์ แม้กระทั่งพี่ๆมาหาโยเซฟนะครับโยเซฟ ก็ไม่ได้ทำให้พี่กลัวเพราะโยเซฟ ได้รับการขอโทษจากพี่ๆว่าพวกเราก็เสียใจที่ได้ขายน้องมาแต่โยเซฟก็อ่อนโยนบอกว่าไม่ใช่หรอกพี่ขายผมก็จริงแต่แท้จริงแล้วเป็นแผนการพระเจ้าที่จะนำผมมาเตรียมทางให้กับครอบครัวก่อนนี่แหละคนที่อ่อนโยนนะครับก็จะมองในมุมที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้ามองอย่างที่พระเจ้ามอง ก็จะหนุนใจของพี่น้องว่าขอให้ท่านเป็นคนที่อ่อนโยนมองอย่างที่พระเจ้ามองนะ อุปนิสัยที่4นะครับคือ นิสัยของคนที่มีความ หิวกระหายความชอบธรรม นะในมัทธิวบทที่5ข้อที่6เพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์ ในความหมายตรงนี้ว่าการหิวกระหายความชอบธรรมก็คือ การหิวกระหายความต้องการความถูกต้อง เดินอย่างถูกต้อง มีความปรารถนาแรงกล้า ที่จะ ดำเนินชีวิตให้ถูก ต้องแม้อาจจะต้องถูกกดขี่ข่มเหง ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมแม้จะรับการกลั่นแกล้งจากผู้อื่นคือยืนหยัดในความถูกต้องและชอบธรรมเหมือนกับโยบอะ ภรรยาโยบมาสาปแช่งพระเจ้าเลยเพื่อนโยบมาตำหนิว่าคุณทำไม่ดีเนี่ยคุณต้องถูกลงโทษแต่โยบยังยืนหยัดในความชอบธรรมไม่สาปแช่งพระเจ้าและยืนหยัดที่จะอยู่ฝ่ายพระเจ้าไม่ด่าพระเจ้าเหมือนเพื่อนๆของโยบได้ด่าพระเจ้า ตรงนี้แหละ เมื่อ ตัวของโยบ หิวกระหายคือปรารถนาแรงกล้าจะ ยืนหยัดในความยุติธรรมความชอบธรรมของพระเจ้า เขาจึงได้รับพระพรจากพระเจ้าคืออิ่มบริบูรณ์เพราะว่าหลังจากที่การของคนเป็นขี้ทูตของโยบหมดไปนะครับการทดสอบจบไปแล้วเนี่ยพระเจ้าประทานคืนให้อีก2เท่านะ จึงทำให้โยบกลายเป็นมหาเศรษฐีในสมัยนั้นซึ่งไม่มีใครที่จะเท่าเทียมได้ คนที่มีความหิวกระหายความชอบธรรมนั้น เขา ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า คือปรารถนาจะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์ความหิวกระหายแบบนี้ เราเห็นได้จากชีวิตของ โมเสส นะเพราะว่าโมเสสนั้น ยินดีที่จะยืนหยัดอยู่ฝ่ายพระเจ้าทั้งที่ถูกชาวอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนะครับทั้งด่าทั้งติทั้งบ่นเนี่ยแต่โมเสสยืนอยู่ในทางชอบธรรม ทำให้พระเจ้า เข้ามาประทับสถิตอยู่กับโมเสสแล้วก็เข้าข้างโมเสสตลอดใครตำหนิใครว่าโมเสสพระเจ้าให้แผ่นดินสูบไปเลยนะครับ นั่นแหละคนที่เดินในความชอบธรรม เดินในความใกล้ชิด กับพระเจ้าสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ความชอบธรรมนั้นเกิดขึ้นจากการทำถูกต้องและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็อยากจะหนุนใจนะครับว่า ขอให้ท่านชอบธรรมเวลาอธิษฐานนะครับพระบิดา ข้าพเจ้าชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์และต่อหน้าพระเจ้า ชอบธรรมในด้านการประพฤติ ชอบธรรมในด้านของความคิด ชอบธรรม ในการที่จะเสาะแสวงหา น้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานเราเหมือนใครเหมือนเฮเซคียาไง เฮเซคียาถึงเวลาจะตายแล้ว เฮเซคียาก็ตกใจนะครับไม่อยากตายบอกพระเจ้าข้าพระองค์ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่ออย่างชอบธรรม ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาด้วยข้าพระองค์ไม่อยากตายพระเจ้าเลยให้อิสยาห์ไปบอกกับเฮเซคียาว่า เราได้ยินคำอธิษฐานเขาแล้วจะต่ออายุให้อีก15 ปีนั้นผู้ชอบธรรมคำอธิษฐานผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลนะครับ